จากแล้วน่ะมัน
ปลาเค็มหวานใส่เกลือกระปุกหนึงอะรส
บ่เค็มนะ
มา
ชิมก้อยไข่มดแดง
โอ้ยบ่เค็มเนี่ยซิมเหมือน
เป็ดก่อน
เอาเข้าไปครับจ่าทัดนักเลง
กลึบ
โอ้ย
สดกันนะไอ้หนู
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแห้ง
คุยเอาเขาคุยเอาตรงนั้นคือเนาะ
เผ็ดแล้วก็เค็มมันก็เลยเป็น
ต้องเผ็ดต้องเค็ม
พักไอ้ผมพัก
นั่นเห็นบอกกูกุ้ง
อย่าไปบอกอย่าไปบอก
สิเค็ม
ออกกัน แสบแสบมากแสบ
บ่เค็มแซ่บเลยเนาะ
อืม
เออแสบมัน
ไอ้หนูอย่าซื้อทำใหญ่เลย
แล้วคุยนี่เนาะ
เว้ย ผู้แย้มแสบเนาะ
ตั้งแบบ
บ่ให้จูไฟหนาว
อืม นะครับเราจะกินกับ
บ่คนกินกับเขา
คุณเด้ผักคุณ
เอา
อืมหวานเอาผักสดนะ
เอาสดเลยนี่ปิ้งนะนี่
อืม
นั่นจังสันนะบ่เสือกู นะครับ
โอเค
ธโนจะกินดอกแคเขานะครับ
อืมคือ
ธโนจุดตาผิว
กินบ่เกลือใส่
<laughs>
บ่เกลือใส่ดีอยู่เนาะอืม
นะครับ
อะไร
เปลือกเงา
ยังบอกว่ามาผม
แน่จังสันเดี๋ยว
เปลือกน้ำผม
ว่าบ่มักกินส่วนตัวเนาะ
กินกินผักกันกินเลย
มีน้ำเขาอันนึงเออมันลอง
เอาซ่อนมาว่านั่งอยู่จากสิบคนนี่เด้นี่
แซ่บอยู่กินกับเขาพอดีแซ่บเลย
โอ้ยแซ่บอยู่แล้วเอาเห็ดเนาะเห็ด
แซ่บแซ่บ
มึงอีซิมไปตู้ไปตะได้บัดนี้
กินพล่าหมูแล้วที่นี่
แบตเตอรี่หมดแล้วครับ
อืมทานในรถไป
ดูได้เห็ดหมอนอีกแล้ว
น้องเห็นแบบเนี่ย
เห็ดตอนไงแท้ล่ะ
อืม ขันซอย
เออหมูขี้เรา
อืม
อ๋อพายไม่เบียก
มันแต่มาก็กินรถกิน
โอ้ยโย
นี่ครับ ทำเองครับ เชฟ มา
มาอีกแล้วผู้สาวพ่อ
ชิมกับเกลือ
ไม่ใช่ลูกสาวพ่อเหรอ
เออมันก็รายการเลย
ไข่มดแดง
เคือขึ้นน่ะ
อืม
ไอ้ใส่เพิ่นไว้แล้วบ่
ใส่เป็นหน่วยเลย
โอ้ยมันเลยอ่ะ
ไม่บ่เอาบ่ควรออกเลย
สวยแท้เป็น
โอ้ยเอาออกอยู่
บ่บ่
เออไม่ใช่หนุ่มกินแน่สาวพ่อ
อย่าบอกคนน้องเสียรสชาติ
ผู้สาวพ่อ
ผู้สาวพ่อ
อืม
นี่
ใส่ผู้สาวพ่อน่ะ พ่อเป็นผู้สาวบัด
ของน้องยัง
สมว่า
อืม
ผมเกลือทั้งหมด
หมักเบือนหม้อ
เบื่อไม่วันเบื่อ
หมักเบือนหม้อนี่ เป็นยังคือว่าเบือนหม้อ
มาคือมากิน
ทำไมครับ
แม่
ไอ้มันคือมากินเหรอ
อิ่มครับบอกอ่าดุนได้อิ่มครับ
ถ้าอีก็ไม่ของนัดดอก
เนาะ
เป็นแห้ง
ครับพี่นายคนทำครับชิม
ไอเอน้ำแน่
อันนี้
โอ้ย กินก่อนกัน
สุดยอดก้อยไข่มดแดง
ใส่ซอสครับใส่ ว่าจะยุด
บ้านกินหรอ
ก้อยไข่มดแดงด้วยครับเอายกเลยบ้านนี่
กินน่ะ
บ่ได้ไหม
บัว
ต้องกิน
เอาซิมเลย
หมายศาสตร์ไปเนี่ย
ยังไหนสัตว์
อืม ว่าปีนึงตอนนี้กินไทยหนึ่งนี่
กินยากเลย
บ้ากินอยู่
กินหยังกัน
อันนี้ หมักเยี่ยงก็
มาต่อ
หมักต่อ
บักติดต่อ
หมักติดต่อติดต่อ
บักเป็นต่อ
มันก็จะยังบ่รู้
ใส่อะไรใส่อะไร นี่ใส่ไว้ปุ๊บ แบบว่าเป็นเมียงเลยนะ
แจ็คกี้กิน
อันนี้กับผักกาดยังกว่านี้ผักกาดหิน
แกะหิน
ผักกาดหินเนอะ
ภาษาไทยเรียกมากาดยังไง
ก็ยังกระแสบอากาศ
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
เออ
อือฮึ
ผักกาดหิน เดี๋ยวไปร้อยบุกฮุงเด้อมื้อนี้
แกยังถาเบิ้งอยู่ในคลิปก็ได้หรอ
เอาเก็บมันบ่มีเองนะ
โอ้ยลืม
ยังลืม
เดี๋ยวเอาใส่กันเดี๋ยว
น่าลืมดอกท่านกันนึกเอาละ
ออกมากินไหม
เอาแต่น้องแอร์จะชิม
เดี๋ยวที่มันไง
อืม
นี่หยัง
ชิมไข่มดแดง หยิบเอาเลย
โอ้ยาน
นั่นละ กัดเข้าไปบนที่นี่หวานมันมาบ่ยัง เป็นยังไง
บ่ถือปาก
เอา
ทำไม
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยมัน
กินอะไรลูกนี่เป็นยังไง
ยาน
จานมันจะน้องแอร์ว่าถือปากเราบอกที่นี่
แม่ใส่ป่ะ
เดี๋ยว
ยกมือไปแหว่งสิแม่
เออ
เออกัน
คือพ่อเพิ่น
ไม่
มือแม่ว่า
มึงไม่เอา
เฮ็ด
งัดเอาแน่เว้ย
นอกไป
เออ
มันอิ่มเลย
เออ
ได้ขอน้ำไม่น่าเคส
อยากจะเด้ง
บุยจากหลาย
บ่แตกเลย
อยากไข่มดแดง
เอาว่า
ฤดูหายาก
เนี่ย
นี่ผมใส่หน่อยเนี่ย
เป็นแค่ไหน
ตามพักตามพัก
ใส่ซ้อนเดียวเนี่ย
ก้อนเดียวกันนะ
โอ้มันแห้งกันแล้วมันเนี่ย
แสบอยู่ดีห่วยอย่ามือไปแรกล่ะ
มือแหวก
สองข้าง
อาหารชั้นสูง อาหารชั้นสูง
แสบอยู่ดีเราต้องกินกับเขา
เอาเอียด
ซอยเหล่ากันว่าซั่นเอาแล้วสักหยังซอยกันแนวนั่น
<laughs> มันไหลหมดเลย
เรียนเรียนเลย
ก็ได้ไปบอกแม่
อืมเรียบร้อยแล้วแบตพอเบิด
กินต่อกินต่อแค่อิ่มแล้ว
แม่มื้ออื่นได้ไปโรงเรียนบ่
ไปรู้มื้อไหนมื้ออื่นวันอาทิตย์
ไม่ได้ไปบ่
ไปเอาไปเอา
กับข่อยไข่มดแดง
เอ้ยกินอีบีมันห่องห่องอยู่นี่
แม่มื้ออื่น
มันเป็นห้องอ่างอ่าง
มันปวดคนแล้วนี่
มื้ออื่นได้ไปโรงเรียนบ่ถามอ่ะ
ว่าได้ไป โอ๊ยปวดขาพอดีนั่งขาแม่ล่ะเปียกผ้าห่มมันตุ่มนี่น่าคือหนาวแท้
นั่น
แม่สาวน้อย
นั่น
แต่ว่ามันบ่ได้ดอกมันขี้อ้อยนะมันดำ
ขี้อ้อยมันดำ
บ่ได้แม่อยากดู
นั้นเอาไหมมันเพื่อนสีชมพูไหมลูก
กินเบิดกลางยังสั่นเลยบ่ไอ้หนูจะสิเด็ดอันเดียว
เพื่อนสีชมพูไหม
กินสะใจแล้ววะ
ให้แอร์อุ้มมาผู้เดียวเลยนะ
มาเลย
เพื่อนสีชมพู
อย่าจะตกที่ดินสานั่น
นั่นไงนั่นไหนใส่เลย
ตามด้วยพล่าหมู
กิน
สม
กิน เห็นยังไงไว้
คนแหนทอง
นั้นได้ใส่ล่างถ้วยล่างซ้ำได้ไหม
อืม
สอนเดี๋ยวจะใส่กอมันล้าง
ครับผู้เบารวยๆเด้อ เอาผมรวยๆกันแล้วแล้วตรงเนี้ย
อยากได้อีหยังล่ะ
เออได้อีหยังแล้ว
นี่ อือ
ซื้อให้นอนบ่รู้
เออกันรวยๆซื้อให้ได้จักรยานจักรยาน
บ่ให้
ป้าเป็นดำเต็ม
ฮะ
ซื้อจักรยานให้ไอ้นนท์
เลย หูบนอ้อย
ให้ไอ้เพนไปยก
มันสิบ่ได้ไป ล้างใหม่เบิดซะบ่อาบน้ำแล้วก็ได้
เอาฝรั่งนะลูกเอ้ยปวดเอา
เอาอีบอกผัวกำลัง
บอกว่าเป็น
บอกว่าเป็นแล้วดังแมบ
ไข่มดแดงหน้าหนาว
แม่ไปเอาพากันเถอะ
เอาเร็ว
สีชมพูอยู่โซฟาหั่นน่ะลูก
เฮ้ยอยากตกกี่สี่
อ่ะหอมดีๆตัว เสียงเลย
เบิ่งหมอนไปเผาปลา
หนาวหนาว บ่มีเวียก เป็นบ้า
หาเห็นระบาด
ค่ะ